เป็นวันที่ลืมไม่ลง ความรู้สึกสองอย่างอยู่ในใจของคุณ ความรู้สึกแรกคือ โล่งอก ผมทำได้ และความรู้สึกที่สองก็คือ ว้าว อนาคตจะเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น
เมื่อถึงเวลาที่เราเรียนจบ เราได้ขีดถูกในช่องหลายๆช่อง ช่องที่ว่าเรามีความรู้ ความสามารถมีทักษะ ซึ่งสามารถจะจบออกไป และเป็นผู้นำในกองทัพได้แล้ว
ครอบครัวของพวกเรามาอยู่รวมกันที่นี่ ทั้งพ่อแม่และผู้เป็นที่รัก เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่พระองค์สามารถทำสิ่งเดียวกันได้ สมเด็จพระราชชนนีเสด็จมาที่นี่ นั่นเป็นสิ่งที่พิเศษ พระองค์เสด็จมาณปรำพิธีสวนสนาม ผมยังจำพิธีถวายการต้อนรับได้เป็นอย่างดี พระองค์ทรงได้รับการต้อนรับจากนายกรัฐมนตรี นายมาลคอม เฟเซอร์ และภริยา เราตระหนักว่าประเทศไทยไม่เพียงแต่สมาชิกในราชวงศ์ แต่รวมถึงประชาชนชาวไทยได้ฝากความหวังเป็นอย่างมากกับประเทศออสเตรเลียในขณะนั้น เรารับโอกาสนั้นไว้ พระองค์ก็เช่นกัน และผมคิดว่าหลังจาก4 ปี พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาในฐานะชายหนุ่มที่เพียบพร้อม ผมคิดเสมอว่าสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติที่นี่เป็นการเตรียมพระองค์ เราอยู่ที่นี่เพื่อเริ่มต้นอาชีพของเรา แตกต่างจากพระองค์ซึ่งประทับอยู่ที่นี่เพื่อตระเตรียมพระองค์สำหรับสิ่งที่จะมาถึง
His Excellency the Governor-General will now present the Royal Commission of Rank in the Royal Thai Army to Corporal Vajiralongkorn Mahidol.
เราต่างยินดีกับความสำเร็จ พระองค์ทรงงานหนักมากมาย และทรงได้รับการยอมรับจากพระสหายร่วมชั้น พระองค์ทรงทำได้ดียิ่ง ขอกล่าวย้ำว่า พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในพวกเรา ทรงเป็นหนึ่งในทีมของพวกเรา
การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับในออสเตรเลีย ได้วางรากฐานอันมั่นคงให้แก่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับออสเตรเลีย สัมพันธภาพกับพระราชวงศ์ไทยที่ดำเนินต่อมา ได้มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างและพัฒนาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นในหลายระดับ ความสัมพันธ์ของสองประเทศยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นจากการแลกเปลี่ยนต่างๆและการเสด็จเยือนของพระบรมวงศานุวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จกลับเยือนออสเตรเลียอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2542 และได้ทรงกลับไปเยือนราชวิทยาลัยทหารบก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียในปีพุทธศักราช 2562 ทางฝ่ายออสเตรเลีย เซอร์ปีเตอร์คอสโกรฟ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ได้เข้าร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เมื่อปีพุทธศักราช 2560 ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศของเรามั่นคง และตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเคารพซึ่งกันและกัน ไทยและออสเตรเลียเป็นทั้งมิตรและหุ้นส่วน เราปรารถนาที่จะเห็นอนาคตที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า